สวัสดีครับ อ่า อันนี้ก็เป็น บ่อที่สองของวันนี้นะครับ ปั๊มน้ำ ซับเมิร์สนะครับ brushless DC นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์หรือสองแรงม้านะครับ ขนาดท่อสองนิ้วนะครับ บ่อนี้ลึก ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ บ่อลึก ยี่สิบเจ็ด เมตร ตัวนี้ปั๊มหย่อนลงไปที่ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ ท่อสองนิ้วครับ หย่อน ยี่สิบสี่ เมตร เดี๋ยวดูปริมาณน้ำก่อนนะครับ อันนี้คือปริมาณน้ำนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับผม ขณะนี้เวลา เที่ยง ยี่สิบสอง นะครับ แดดจัดนะครับ ตอนตอนนี้ปั๊มทำงานกี่วัตต์ เดี๋ยวจะมาดูวัตต์ของปั๊มนะครับ ปริมาณน้ำเยอะเลยครับ เดี๋ยวมาดูวัตต์การทำงานของปั๊มนะครับ เอ่อวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง วัตต์เลยนะครับ ปั๊ม ปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แต่ว่าตอนนี้แผงผลิตไฟมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง วัตต์นะครับผม
นี่แอมอ่ะ
ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง วัตต์ รอบการทำงานอยู่ที่ สามพันสามร้อย กว่ารอบนะครับ แรงดันอยู่ที่ สองร้อยเก้า โวลต์ กระแสอยู่ที่ เก้า แอมป์นะครับผม ตอนนี้ทำงานเต็มกำลังเต็มสเปค ล้นสเปคเลยครับ แผง จี ซี แอล Tier วันนะครับ สามร้อยสามสิบ วัตต์ จำนวน แปด แผงครับผม ปริมาณน้ำนะครับ ปริมาณน้ำเยอะครับ น่าพอใจมากครับผม ก็ติดตั้งใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็เทสน้ำก่อนนะครับ อันนี้ก็คือตู้ control นะครับ เบรกเกอร์ กันฟ้าเรียบร้อยนะครับผม โครงสร้างไม้นะครับ ลูกค้าทำไว้ให้ โอเคครับผม ได้น้ำน่าพอใจมากครับ
นอนหน้าแห้ง
อู้ ตกหลุมแล้วครับ
เต็มผู้ดีเลยหอบจอย
โอเคครับผม
แดดแห้ง